แล้วนี่คือจิตวิทยาสายดาร์กในการทําให้คนรู้สึกผูกพันกับเราแบบยกกําลังสองครับนั่นคือเทคนิคของการด e ฟคอนวูดเซชั่นนะครับนั่นคือการที่เราใช้ คำพูดหรือคําถามอะไรบางอย่างที่ทําให้อีกฝ่ายต้องสนิทครับยกอย่างเช่นคุณถามถึงความกลัวของเขาครับว่าเอ๊ะ e, ในชีวิตของคุณเนี่ยคุณกลัวอะไรบ้างเหรอนะครับคุณกลัวผีไหมคุณกลัวสัตว์อะไรบ้างคุณกลัวความสูงไหมคุยเรื่องความกลัวของเขา,าครับให้เขาตอบมาให้ได้ครับว่าเขากลัวอะไรบ้างครับอ๋อเหรอพอเขาตอบมาให้คุณบอกว่าเนี่ยผมกลัวเหมือนคุณเลยเอ้ยคุณมีความกลัวแบบนี้ด้วยเหรอต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกเหมือนกันอีกฝ่ายจะรู้สึกว่า เราคือหัวออกเดียวกันครับแล้วมันจะทําให้คนรู้สึกสนิทชิดเชื้อกับเรามากขึ้นครับแล้วมันจะทําให้คนรู้สึกผูกพันกับเรามากขึ้นเพราะสมองคอยฝ่ายรู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้เอาจิวิยาทั้งหมดเลยในการทําให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณอันนี้เป็นแฟนคุณครับและน,นี้เป็นคุณครับผู้ชมว่าคุณเอาตําแหน่งนี้ดีกว่ามาัง หรือคุณเจ้าตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณเอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงกับ ถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทําให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ยห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับสองครับอยู่ในคอสสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่า การยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาแวงบนคนดาต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์กับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งละก็เดี๋ยวนี้ประมาณ3 0 0พชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่10,000อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่7 5 9 0บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ๊กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูความมีโบนัสครับ6,900บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับโบนัสฟรีครับ6,9 0 0ครับหนึ่งครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับ หรือลิงก์ที่บังบุุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2อครับครูความวางแผนเฉพาะเคสครูความวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทํายังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทํายังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทําบึ้งทําตึงเนี่ยคุณทํายังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคําแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหมสาครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้นครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำ เรจครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอดคูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่โพสต์นี้เห็นไหมคูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับผู้คมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700เคสครคับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ย อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพะอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้าและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กร,กรณีของคุณเท่านั้นครับ